สวัสดีครับชาวเกษตรกรยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้มาพบกับอาร์มกับร้าน 99 เจเอสเค การวัดค่า pH ของดินก่อนที่เราจะเตรียมแปลงปลูกพืชมันสำคัญไม่แพ้กับการบำรุงใส่ปุ๋ยทางดินหรือว่าฉีดปุ๋ยทางใบเลยเพราะว่ามันบ่งบอกในเรื่องของการเจริญเติบโตงอกงามของต้นพืชที่เราจะปลูกนั้นๆถ้าพืชของเราเจอพื้นดินที่มันมีกรดมากไปหรือด่างมากไปมันก็อาจจะทำให้การเจริญเติบโตของพืชนั้นๆของเราชะงักงันบ้างหรือโตไม่ดีหรือว่าให้ผลผลิตไม่ดีดังนั้นการวัดค่า pH ของดินก่อนที่เราจะลงปลูกไปแล้วมันก็จะเป็นการเตรียมตัวที่ดีก่อนที่เราจะลงแปลงปลูกและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยการวัดความชื้นสัมผัสของดินหมายความว่าการที่เราให้น้ำต้นพืชต้นนั้นๆเรามีการให้น้ำที่มันน้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไปตรงนี้มันจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้พืชผักของเรามีการเจริญเติบโตที่มากหรือน้อยการวัดค่า pH ของดินและการวัดความชื้นสัมผัสของดินมันก็จะมีความสำคัญไม่แพ้กับการที่เราให้ปุ๋ยทางใบหรือปุ๋ยทางดินเลยวันนี้อามาแนะนำตัวเครื่องวัดค่า pH ของดินของ TAKEMURA รุ่น DM15 ตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะใช้งานวัดค่า pH ของดินได้วัดค่าความชื้นสัมผัสของดินได้มันมีความเสถียรและเที่ยงตรงการที่เราใช้เครื่องมือวัดที่มันมีเกรดคุณภาพดีๆมันจะช่วยทำให้การวัดของเรามีความแม่นยำมากขึ้นดีกว่าการที่เราใช้ของที่มันไม่ได้คุณภาพมาตรฐานการผิดเพี้ยนของค่ามันก็จะทำให้เรามีความยากลำบากในการปรับปรุงดินอย่างของทาเคมุระเป็นของที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นมันค่อนข้างที่จะมีความเที่ยงตรงก่อนที่เราจะใช้งานทุกครั้งหรือว่าหลังที่เราจะใช้งานให้ลูกค้านำผ้าสะอาดสะอาดมาเช็ดทำความสะอาดก่อนมันจะมีด้วยกันอยู่2ระบบระบบแรกให้ดูตัวหนังสือด้านบนตัวหนังสือด้านบนมันจะเป็นเรื่องของการวัดค่า pH ของดินค่า pH ของดินเขาจะวัดอยู่ที่ 5.5 ถึง 7 สำหรับค่า pH ของดินที่เหมาะสมกับการปลูกพืชแต่มันอาจจะมีบางพืชเท่านั้นเขาอาจจะชอบความเป็นกรดมากกว่าหรือว่าบางพืชอาจจะชอบความเป็นด่างมากกว่าแต่โดยปกติทั่วไปพืชส่วนใหญ่เลยค่า pH ของดินที่ดีควรจะอยู่ที่ 5.5 ถึง 7 นั่นเองเราจะทำการตรวจเช็คให้เราปักไปที่ดินที่เราต้องการให้เรากดเข้าไปให้มิดตัวทองเหลืองเลยลูกค้ารอประมาณ 1-2 นาทีเพื่อให้เครื่องเขาได้ทำงานก่อนหลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีแล้วเราก็มาดูที่เก ด้านบนที่เป็นตัวหนังสือสีแดงดูว่าของเรามันอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ อย่างพื้นดินที่ผมมาเช็คดูเนี่ยมันอยู่ประมาณ 5 ถ้าอยู่ประมาณ 5 นี่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่ายังใช้ไม่ได้ ถ้าตามเกณฑ์จะต้องอยู่ 5.5 ถึง 7 ตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นกรดมากไป เราอาจจะต้องหาสารปรับปรุงสภาพดินมา เพื่อที่จะใช้ปรับปรุงสภาพดินก่อนที่เราหลังจากที่เราวัดค่า pH ไปแล้ว วิธีการวัดค่าความชื้นสัมผัสของดิน ให้เราดูเกจด้านล่างของเขาที่มันเป็นแถบสีฟ้า มันจะมีตั้งแต่เลข 1 จนถึงเลข 8 เลย อันนี้ก็คือเป็นตัวการวัดค่าความชื้นสัมผัสของดิน มันจะมีปุ่มอยู่ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะ ปุ่มขาวๆ ให้ลูกค้าปักไปที่ดินก่อน ปักไปที่ดินตรงที่เราต้องการจะเช็คแล้วเรากด1ทีกดที่ปุ่มที่อาร์มบอกว่า1ทีนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ 1-2 นาที โดยที่สากลทั่วไปพืชจะชอบความชื้นสัมผัสอยู่ประมาณ 4% ถึง 7% โดยพืชส่วนใหญ่เลยนะครับ โดยพืชส่วนใหญ่เลย บางพืชก็อาจจะไม่ได้ชอบน้ำแฉะเกินไป ถ้าน้ำแฉะเกินไปมันก็อาจจะไม่ค่อยเจริญเติบโต หลังจากที่เราทิ้งไว้ 1-2 นาทีแล้ว อยู่ประมาณ 4.5 น้ำน้อยไปนิดนึงนะสำหรับตัวผมเองผมแนะนำว่าให้อยู่ประมาณกลางๆ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วมาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย วิธีการใช้งานนะครับก็จะมีประมาณนี้มันเหมาะกับชาวเกษตรกรยุคใหม่นะครับที่ใส่ใจในเรื่องของการพัฒนาปลูกพืชผักให้ได้คุณภาพดี ตัว Takemura DM15 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กับหลายๆ ปัจจัยส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศหรือให้ปุ๋ยทางน้ำทางดินทางใบต่างๆ ฝากสินค้าดีๆ ไว้ด้วยสักหนึ่งตัวนะครับสำหรับลูกค้าที่ท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางร้าน 99JSK ของเราได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ